เอ้
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ย
มะนาวหลายมาเก็บวิธีเก็บมะนาวไว้ใช้ได้นานๆแต่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวปาดมีดกันเด้อ
ใช้ลูกเห็นมีดอยู่ไส
ปาดปาด เอาคลิปแบบว่าเคล็ดลับเก็บมะนาว เห็นเพิ่นเฮ็ดเห็นเพิ่นเฮ็ดเรื่องของเรื่องเจ้าของก็เลย
ใครคือมณีรัตน์ศรีสวัสดิ์
โอ้หมูจัก
ไปยกเหียงเสียงสิเฮ็ดแนวกิน
อืมแม่เฮ็ดคลิปอยู่อย่าเฝ้าทะเลาะกัน อืมมีดก็คมคม
ไม่มาเนี่ยจากเลิกกันเราก็ยังไปเลย
ก็จะแบบว่า ประมาณนี้ให้มันได้ใส่บักนาวได้ไหม บ่ต้องเฮ็ดกว้างแฮงอย่างนี้ได้แล้ว ใส่มะนาวเราล้างทำความสะอาดแล้ว ใส่มะนาวลงไปเลย แต่เล็กไปไหม เออใส่ได้อยู่แต่อันนี้ใหญ่แฮงมันจะออกไปทางแดงๆแล้ว เหลืองแล้วต้องไว้กินอันเนี้ย เอาลูกที่แบบเขียวๆไม่เหี่ยวเก็บมาใหม่ๆเลยพี่น้อง ต้าจะแบบทำเล็กๆมันจะเก็บได้ดีกว่าแบบถุงเพิ่นว่าเพิ่นว่า เฮ้ยยังไม่สะเด็ดน้ำดีเลย แม่ก็นึกว่าสะเด็ดน้ำแล้ว อ๋อมันเหลือฟังนะ เราออกจากมันนี้ก่อน เพราะว่าเก็บมาใหม่ๆต้องเฝ้าเอาไว้ด้วยกันนะ แล้วมันก็จะเก็บได้โดนกว่าใส่ถุง ขวดค่อยแอบเปียกไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เอาเลย เออได้อยู่ ต้องเขย่าเขย่าอย่าให้มันสั่น
กินไม่
อย่าให้ช้ำ
ไม่ถ้าเรา หนูหาไม่เจอใช่ไหมพวกหนูที่จะเอาให้ดูอันนี้ ส่งตรงเสียงดังมากใช้คนเดียว
โอ้ยสลับสลับต้องให้อยู่ทางนี้ แบบว่าถ้าเปิดกว้างหลายมันก็สิบ่มิดชิดเนาะ อืมได้แค่นี้อ่ะ ลูกมันใหญ่แฮงเกินไปมันเป็นมะนาวแป้นบ้านนะมันเป็นแป้นพิจิตรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่
มันก็จะแบบ
นี่จะดูนี้มันไม่คุณเลยเข้าไปเลย
เต็มไปนิดนึงลูกมันใหญ่
นี่นี่
ผสมบัดผสม
นี่แหละเนี่ยมัน
เออ
มัน
อันมันเป็นแบบเขาเจ้าเก็บนะมันเป็นมะนาวบ้านมันก็เลยแบบลูกไม่ค่อยใหญ่มันก็เลยได้หลายแต่ของตัวเองเนี่ยเป็นแป้นพิจิตรลูกใหญ่มาก
นี่ นี่พเนี่ยนี่ไม่ใช่เลย
โอ้ยใส่ได้บ่พอสิบสองสี่
นี่เสือดำนะนี่อันนี้ได้ไม่ใส่ไปเลยไม่เสือดำเลย เชื่อพี่
เฮ้อได้แค่นี้เองอะ
แล้วสีเอี่ยมเหรอวะ
ตู้เย็นฉันไม่พอใส่นะจ๊ะถ้าติดแค่นี้
แล้วสีเอี่ยม
<laughs> ได้ซ้ำนี้เลยกลับมาบ้านนี่แหละ อ๋อนั่นไงก็ได้อยู่ ใส่อีกสักลูกนึงได้ไหมอะ ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องมะนาวมันหน่วยใหญ่แต่ว่าในความเก็บไว้มันจะเก็บได้นานกว่าหรือว่าต้องเปิดมองนี้ฮะ อันนี้มันติดไงมันใส่ไม่ได้ ลูกเบี้ยวไปเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่
จะไปทีละขั้นตอน
ยี่สิบเก้าเบิ่งได้สิเก็บได้โดนปานใดเดือนหนึ่งเดือนหน้าเบิ่งสิได้บ่ ยี่สิบเก้าเดือนหน้าเรามานัดกันว่ามะนาวค่อยจะสุกก่อนหรือจะเสียของนะทุกคน โอเคบ๊ายบายไปเฮ็ดกันเด้อเดี๋ยวมาเบิ่ง
ดีแล้วมันดีแล้วมันดีแล้ว
challenge กันว่าสิได้บ่ ขอบคุณค่ะ
ทำ
ลูกใหญ่ๆมีแต่ล่าแต่บ่ไปประแจมว่า
เอา
ใหญ่มาก แป้นพิจิตรไม่มีเม็ด มีแต่น้ำแบบช่ำๆพี่น้อง น้ำมะนาวชามะนาวก็ดี ไปละ บ๊ายบาย
เยี่ยม
อ่า แดดแสงบ่ได้
อุ้ย